ทุกคนวันนี้อยากกินตำแตงเผ็ดๆนะทุกคนก็เลยซื้อแตงที่ตลาดมาตำอ้าวแล้วนี่ใครเนี่ยฮะ เกาะติดสถานการณ์ตลอดเดี๋ยววันนี้เราจะมาตำแตงเผ็ดๆกินนะทุกคนแซ่บๆนะทุกคนคือแบบอยากกินมากเลยแบบไม่ได้กินนานมากแล้วตำแตงนะก็เลยอยากกินตำแตงนะทุกคน แซ่บๆนะทุกคน ดูผู้เกาะติดสถานการณ์ทุกคน อะไรอ่ะเหนียวเหนียวใช่ไหมเหนียวเหนียว ไม่ได้ถอยถอย อันนี้ไม่ใช่ของแมวนะแมวกินไม่ได้นะ ก็เสร็จแล้วทุกคนตำแตงเผ็ดๆนะทุกคน ดูน่ากินมากเลย น้ำลายไหลแล้ว ว้าวดูทุกคนดูดูผู้เกาะติดสถานการณ์ตลอดคือแบบอยากกินอยากกิน